เรียนท่านผู้ผู้บริหารคณะคุณครูนักเรียนที่รักทุกคนนะคะและสวัสดีไปยังผู้ปกครองที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยค่ะวันนี้ พบกับคุณครูชยานีขัตติยมานะคะในวันจันทร์ที่สองเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้คุณครูมากับน้องปุณและน้องมัดนะคะน้องปุณเด็กหญิงกุลปริยามณีรัตน์สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงน้องมัดนะคะเด็กหญิงมัสชนรื่นสิริกุลค่ะสวัสดีค่ะน้องมัด
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะนักเรียนสองคนเป็นนักเรียนชั้นป สี่ทับสาม ค่ะนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกับลูกๆนักเรียนนะคะเรื่องแรกก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องน้ำท่วมนะคะที่ผ่านมาโรงเรียนหยุดไปสามวันแล้วบวกกับเสาร์อาทิตย์นะคะรวมเป็นห้าวันนะคะเนื่องจากเหตุการณ์ อุทกภัยนะคะที่ภาคใต้โดยเฉพาะที่สงขลาเราเนี่ยก็หนักพอสมควรที่บ้านน้องปุณกับน้องมัดน้ำท่วมไหมลูก
น้ำไม่ท่วมค่ะ
อ่าดีมากเลยน้ำไม่ท่วมนะคะ ถือว่าเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะที่น้ำไม่ท่วมบ้านนะคะสำหรับบ้านไหนที่น้ำท่วมคุณครูก็เป็นกำลังใจนะคะและให้เราผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมไป ได้นะคะทีนี้ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เป็นอันตรายนะคะที่คุณครูอยากจะ มาพูดคุยนะคะกับพวกเราครูถามน้องปุณกับน้องมัดก่อนนะคะว่า ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยอันตรายสำคัญที่สุดเป็นอะไรเอ่ย น้องปุณคะน้องปุณคะ
หนูคิดว่าอันตรายเนี่ยคือเรื่องของไฟฟ้าค่ะ
โอ้เรื่องของไฟฟ้านะคะ น้องมัดล่ะคะคิดว่าอันตรายจาก ภาวะน้ำท่วมเนี่ยคืออะไรคะ
คือสัตว์มีพิษค่ะ
อะไรนะลูก
สัตว์มีพิษค่ะ
อาสัตว์มีพิษนั่นเองนะคะสองเรื่องที่น้องปุณกับน้องมัดบอกมาเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายจริงๆโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าถ้าเด็กๆได้ติดตามข่าวสารนะคะก็จะพบว่า ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็จะมี บุคคลที่ ถูกไฟฟ้าดูดแล้วก็เสียชีวิตนะคะอันนี้อันตรายมากๆนะคะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งคุณครูจะย้ำเตือนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูนะคะเรื่องของกระแสไฟฟ้านะคะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในในภาวะของน้ำท่วมเมื่อไรก็ตามที่มีกระแสไฟฟ้าเข้าบ้านนะคะถ้าเรามีปลั๊กอยู่ต่ำๆนะคะเราก็จะต้อง ตัดไฟในบ้านซะก่อนนะคะไม่งั้นก็จะเกิดอันตรายได้นะคะเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของภาวะน้ำท่วมเท่านั้นนะคะโดยปกติ ในชีวิตประจำวันน้องปุณคิดว่าอันตรายไหมลูกในชีวิตประจำวันของการใช้ไฟฟ้า
หนูคิดว่าอันตรายมากเลยค่ะ โดยเฉพาะการที่เราเพิ่งล้างมือมาใหม่ๆ แล้วก็ไม่ได้เช็ดมือให้แห้งค่ะ แล้วก็ไปเปิดไฟ
อ๋อแล้วก็หรือว่าไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่มือเราเปียกใช่ไหมคะอันนี้อันตรายจริงๆชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะคะเราเปิดปิดสวิตช์ไฟเราเสียบปลั๊กต่างๆเนี่ยนะคะวันหนึ่งหลายครั้งเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือมือเราต้องแห้งสนิทนะคะเอ๊ะมีหลายคนบอกว่าเอาแล้วที่ เคยผมเคยหรือหนูเนี่ยเคยเปิดปิดสวิตช์แล้วมือเปียกไม่เห็นเป็นอะไรเลยนั่นถือว่าเป็นความโชคดีของลูกในวันนั้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีกระแสไฟฟ้ารั่วออกมาแต่วันใดวันหนึ่งถ้ามันมีกระแสไฟฟ้ารั่วออกมาแล้ว มือเราเปียกนะคะมันจะเป็นสื่อนำไฟฟ้าได้อย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะไปทำให้หัวใจเราหยุดเต้นนั่นก็หมายถึงว่าเราก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้นะคะคุณครูก็ขอให้พวกเราเนี่ยระมัดระวังนะคะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำท่วมหรือการใช้ชีวิตประจำวันกับการใช้ไฟฟ้านะคะ ส่วนเรื่องของสัตว์มีพิษนะคะที่เราจะเจอบ่อยๆเอ๊ะเจอที่ไหนบ้างน้องมัดเวลาสัตว์มีพิษมันหนีน้ำท่วมมาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้ว
จะเจอในรองเท้าที่มีซอกมีมุม
โอ้ อะเจอในรองเท้านะคะรองเท้าเราเนี่ยมันจะมีช่องที่จะให้เราสวมรองเท้าใส่เข้าไปใช่ไหมคะเวลาที่เราวางไว้หน้าบ้านนะคะมันก็จะมีสัตว์มีพิษโดยเฉพาะงูนะคะหรืออาจจะเป็นตะขาบอาจจะเป็นแมงป่องแต่ว่าน่ากลัวที่สุดก็จะเป็นงูนี่แหละค่ะมันก็อาจจะหนีน้ำท่วมมาแล้วก็เข้าไปอยู่ในรองเท้าของพวกเราได้เพราะฉะนั้นก่อนจะใส่รองเท้า ควรจะทำยังไงดีลูกน้องมัด
ควรจะเคาะรองเท้าก่อน
อ่าควรจะเคาะรองเท้าซะก่อนคว่ำรองเท้าลงแล้วเคาะเคาะเคาะดูนะคะถ้ามีสัตว์มีพิษมันก็จะได้ หนีออกมานะคะแล้วเราก็จะได้ไม่โดนมันกัดนะคะคุณครูเห็นในข่าวหรือในคลิปนะคะหลายต่อหลายครั้งที่เด็กๆมาโรงเรียนแล้วสวมรองเท้าในขณะที่มีงูอยู่ในรองเท้าแล้วก็มันกัดสุดท้ายนะคะเด็กเล็กๆที่เป็นเด็กอนุบาลนะคะก็เด็กเหล่านี้เมื่อถูกงูพิษกัดบางทีก็ช่วยชีวิตไม่ทันก็จะ สิ้นใจเหมือนกันนะคะคุณครูก็ ฝากย้ำเตือนนะคะฝากย้ำเตือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าหรือเป็นเรื่องของสัตว์ร้ายที่จะมาทำลายเราได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำท่วมผ่านไปแล้วแต่คุณครูได้ข่าวแว่วๆติดตามข่าวกันนะคะมันอาจจะมีอีกระลอกหนึ่งซึ่งเราก็ต้องติดตามข่าวนะคะเพื่อเราจะได้ระมัดระวังแล้วใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะเรื่องต่อไปนะคะเรื่องที่สองเอ่อจะมีการสอบพิเศษมากๆเลยนะคะก็คือการสอบเพชรยอดบงกฎนะคะ น้องน้องปุณเนี่ยย้ายมาจากอนุบาลยะลา เคยได้ยินไหมลูกการสอบเพชรยอดบงกฎ
หนูไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะก็จะได้มามาได้ยินที่อนุบาลสงขลาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่ท่านผู้อำนวยการมีนโยบายให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลสงขลาในทุกระดับชั้นนะคะสอบ เอ่อเพื่อ ประเมินตัวเองนะคะว่ามีความรู้นะคะมากน้อยแค่ไหนโดยการสอบนี้ก็จะเอาคะแนนนักเรียนในสายชั้นเนี่ยมาจัดลำดับค่ะ ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สามสิบก็จะได้รับเกียรติบัตรนักเรียนที่มี ผล งานทางวิชาการเพชรยอดมงกุฎ เพชรยอดบงกฎยอดเยี่ยมนะคะคุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะโดยเฉพาะน้องปูนน้องมัดเนี่ยครูก็ว่าเป็นเด็กดีเนาะก็ให้พวกเราตั้งใจแล้วก็สอบเข้าสอบในครั้งนี้แล้วก็ติดหนึ่งในสามสิบเพื่อจะได้รับเกียรติบัตรเกียรติบัตรเนี้ยก็คุณครูอยากให้พวกเราสะสมไว้ใส่เป็น portfolio ไว้ลูกพอนักเรียนอยู่ป หก นะคะพอร์ตเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการยื่นแฟ้มเพื่อเข้าเรียนต่อชั้นม หนึ่ง ต่อไปนะคะเอาละ ต่อไปนะคะหลังจากที่เราสอบเพชรยอดบงกฎแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกรายการหนึ่งซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนและเกี่ยวข้องกับผลการเรียนในระดับชั้นที่นักเรียนเรียนอยู่ด้วยนั่นก็คือการสอบกลางภาคนะคะน้องปุณกับน้องมัดทราบหรือยังว่าโรงเรียนกำหนดสอบวันไหน
ยังไม่ทราบ
อ่ายังไม่ทราบนะคะคุณครูจะแจ้งวันนี้เลยให้นักเรียนทุกคนของอนุบาลสงขลานะรวมทั้งน้องปุณน้องมัดทราบด้วยว่าโรงเรียนกำหนดสอบกลางภาควันที่เจ็ดกับวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดูเหมือนปีหน้าเลยนะแต่จริงๆแล้ว คือเดือนหน้านั่นเองเพราะว่าเดือนนี้คือเดือนธันวาคมนะคะเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพราะฉะนั้นเรามีเวลาในการเตรียมตัวประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ในการสอบกลางภาควันที่เจ็ดจะเป็นการสอบของห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี นะคะส่วนวันที่แปดจะเป็นการสอบรายวิชา รายวิชาพื้นฐานนะคะห้า ห้าวิชาหลักนะคะโดยสอบทุกห้องเรียนให้พวกเราได้เตรียมความพร้อมต้องถามน้องปุณกับน้องมัดว่าเวลาที่เราเตรียมตัวสอบเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างน้องมีเทคนิควิธีการเตรียมยังไงบ้างเอาเริ่มจากน้องปุณก่อนค่ะ
ของหนูนะคะคือการที่เราทบทวนบทเรียนอย่าง ไม่เว้นวันเลยค่ะ ก็คือทบทวนตลอด แต่ว่าอาจจะเว้นเวลาไปบ้างค่ะ จะได้ไม่เครียดค่ะ
อ่าดีมากเลยนะคะน้องปุณบอกว่าก็คือทบทวนบทเรียนนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ทบทวนทุกวันแต่ว่าน้องปุณบอกว่าไม่อยากเครียดในบางวันก็อาจจะพักผ่อนบ้างก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำอะไรถ้าเราทำมากเกินไปมันสร้างความเครียดเราก็ต้องลดลงนะคะทีนี้ มันจะเครียดแน่เลยถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะแต่ถ้าเราได้ทบทวนแบบที่น้องปุณบอกคุณครูเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้นะคะส่วนน้องมัดล่ะคะลูกน้องมีวิธีการยังไงบ้าง
อืม
เคลียร์งานค้างค่ะ แล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูในคาบเรียนค่ะ
อ่าเคลียร์งานค้างแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูในคาบเรียนนี่เป็นวิธีการที่ดีมากๆนะคะการเคลียร์งานค้างก็คือพอใกล้ๆสิ้นภาคเรียนเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ ถ้าเราเคลียร์การเคลียร์งานค้างเนี่ยเป็นการทบทวนไปด้วยในตัวนะคะการที่เราทำงานชิ้นหนึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องสืบค้นเราต้องค้นหาเราต้องค้นหาคำตอบก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการสอบอย่างหนึ่งด้วยนะคะก็เทคนิคของน้องปุณกับน้องมัดก็เป็นสิ่งที่ดีคุณครูเชื่อว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครนะคะให้พวกเรามีความพยายามแล้วก็จะประสบความสำเร็จคุณครูมีเทคนิคหนึ่งที่จะมาสอนให้พวกเรามีพลังแล้วก็มีความพยายามให้ให้มากขึ้นอ่ะน้องปุณน้องมัดยกมือข้างขวาขึ้นมาแบบนี้กำด้วยให้แน่นๆนักเรียนทุกคนในห้องด้วยลูกนะคะ ยกขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพูดพร้อมๆกันว่า ฉันทำได้นะคะสามครั้งพร้อมกับดึงมือเข้ามาหาตัวเองให้มีพลังนะคะอ่ะคุณครูทำให้ดูก่อนนะคะ ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้พูดให้เสียงมีพลังแล้วพลังนั้นเนี่ยจะเข้าสู่ตัวเราพร้อมนะลูกยกขึ้นสูงๆนิดนึงอ่ะสามสี่พร้อมฉันทำได้
ฉันทำได้
ฉันทำได้ฉันทำได้ในห้องเรียนไม่แน่ใจว่าได้ทำหรือยังขออีกรอบหนึ่งนะลูกนะนะอีกรอบหนึ่งในห้องเรียนทุกคนทำด้วยนะคะกำมือขึ้นมามือขวานะคะลูกยกสูงๆแล้วเราก็จะพูดคำว่าฉันทำได้พร้อมกับดึงมือเข้ามาแรงๆให้มีพลังนะคะพร้อมสามสี่ฉันทำได้ฉันทำได้
ฉันทำได้ ฉันทำได้ฉันทำได้
ฉันทำได้ เยี่ยมมากค่ะนะคะถ้านักเรียน อ๋อได้ยินมาถึงห้องส่งเลยว่าฉันทำได้นักเรียนขาเทคนิคนี้เป็นเทคนิคการสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะคุณครูเนี่ยทำบ่อยมากเวลาที่คุณครูมีงานหรือกิจกรรมอะไรที่มันเป็นงานใหญ่ๆเนาะเป็นงานที่แบบเราต้องใช้พลังเราบางทีถ้าเรารอพลังใจจากคนอื่นเนี่ยไม่ทันการแล้วเราก็ต้องให้พลังตัวเราเองก่อนโดยเฉพาะเด็กๆใกล้จะสอบเนี่ยก็ต้องบอกตัวเองว่าฉันทำได้แต่จะทำได้หรือไม่นั้นเนี่ยอยู่ที่ความตั้งใจนะคะให้พวกเราเนี่ยได้ตั้งใจแล้วเราก็ คำว่าฉันทำได้มันจะทำได้จริงๆนะคะครูก็ให้กำลังใจนักเรียนทุกๆคนรวมทั้งน้องปุณกับน้องมัดด้วยนะลูกให้เราทำได้จริงๆนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้รายการต่อไปจะเป็นรายการรอบรั้วบัวบานค่ะวันนี้เป็นกิจกรรมของนักเรียนห้องไหนคะลูก
ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ
อ่าห้าทับสามเป็นกิจกรรมอะไรคะน้องปุณขา
ส่วนกิจกรรมนะคะ คือบทอาขยานตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ
อ่าจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็เชิญไปชมกันเลยนะคะสำหรับคุณครูน้องปุณน้องมัดต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงรอบรั้วบัวบาน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐกรสมจิตครับ สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กหญิงกนกวัน วันนี้พวกเราจะมาท่องบทอาขยานเรื่องตนเป็นที่พึ่งของตนครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ